สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเกดค่ะ ที่ช่องเกดฟอร์ดอินดี้ค่ะ วันนี้นะคะเกดจะพามาดูรถยอดนิยมของ Ford Ranger ค่ะ ก็คือตัว XLT ที่อยู่ด้านหลังเกดนี้นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูแต่งแบบดูเหมือนเบาๆ แต่ว่าโหดดุนะคะ เหมาะกับสายออฟโรดค่ะ เรามาดูที่ด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็คือเบาๆค่ะ ใส่กระจังหน้า FORD นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ตัดกับสีรถที่เป็นสีดำเทานะคะ ก็จะทำให้มันดูแบบเด่นดูมีมิติ ส่วนสกู๊ปด้านบนฝากระโปรงตัวนี้นะคะ เราจะใส่เป็นสกู๊ปโทนเตี้ยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ ครอบไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำดำดำด้านนะคะ เพื่อให้มันตัดกับตัวรถเพื่อดูสวยงามนะคะ ใส่ซุ้มล้อให้ค่ะ ตัวนี้ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบหมุดดูเท่ๆ และที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นที่ยางออฟโรดค่ะ ตัวนี้เป็นยางแบบอ้วนๆแต่อ้วนน้อยกว่าเซลล์ก็คือเป็นยางฮันคุกนะคะ ขนาด 265 75 16 นะคะ เป็นยางขอบ 16 แต่ว่าหน้ายางแล้วแก้มยางใหญ่ แต่ว่ายางตัวนี้ถ้าวิ่งทางเรียบเนี่ยค่ะอาจจะมีปัญหานิดหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกสายลุยๆตัวนี้ต้องถูกใจแน่นอนนะคะ ตัวนี้ใส่ครอบแก้มให้ด้วยนะคะ เพิ่มมิติเพื่อให้รถดูตัดกับตัวรถ มาที่เบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านเหมือนกัน ตัวนี้นะคะมีประโยชน์มากๆ เพราะว่ามันจะป้องกันรอยขีดข่วนรอยเล็บอะไรเงี้ยค่ะ ได้ดีมากๆเลย เราใส่ราวหลังคาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะคะ แถมให้ลูกค้า ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวกันสาดตัวนี้เป็นของแท้จากโรงงานนะคะ แถมของแท้ให้ลูกค้าเลย ตัวนี้พอเราใส่ซุ้มล้อเข้าไปแล้วนะคะ ก็ควรเป็นอย่างยิ่งที่จะมีครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะเราใส่เป็นโรลบาร์เหล็กกลมนะคะ เหมาะกับสายออฟโรดจริงๆ สายเน้นลุย เน้นบรรทุกของตัวนี้นะคะ จะได้พอวางของด้านบนเนี่ย หรือว่าบรรทุกอะไรเงี้ยค่ะ หลังคาจะได้ไม่เป็นรอย แล้วก็ใส่ครอบไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายของฟอร์ดเนี่ย ของเรามีขนาดใหญ่อยู่แล้ว พอใส่ไฟครอบไฟเข้าไปอะค่ะ ก็ยังทำให้เห็นชัดอยู่นะคะ นี่ครอบปลายดาบ ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งยอดนิยมอีกเหมือนกัน ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ ของมันต้องมีค่ะ แล้วก็มีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเราใส่เป็นแบบฝาท้ายผ่อนแรงให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะ เชิญตากล้องนิดนึงจ้า ตัวนี้นะคะเราจะมีตัวผ่อนแรงช่วยลูกค้าด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในชุดหนึ่งในของแถมที่พิเศษให้ลูกค้า ทำให้น้ำหนักเบาขึ้นค่ะ นี่จ้า สัมผัสแค่ปลายนิ้วอ้วนๆของเซลล์ ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ 4 จุดนะคะ ก็คือรุ่น XLT จะมีเซ็นเซอร์ท้ายให้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเกดจะพามาดูภายในกันสักนิดนึงละกันเนาะ เพื่อเอาไว้ให้ ลูกค้าบางท่านที่เพิ่งจะเข้ามาติดตาม หรือว่าเพิ่งจะ คิดว่าเอ้ยอยากจะมีรถกระบะเท่ๆสักคันนึงอะไรเงี้ยค่ะ เอาไว้ดูเพื่อตัดสินใจนะคะสำหรับรถยนต์ฟอร์ดของเรานะคะ ภายในนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น XLT ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ คุมโทนสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้จ้า เกียร์ออโต้6 สปีด หน้าจอด้านหน้านะคะ จะเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ เป็นคำสั่งภาษาไทยค่ะ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ ของ Ford เราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบการเดินทาง เพราะว่าพวงมาลัยไฟฟ้าเวลาที่เราเดินทางไกลมันจะไม่เมื่อย มันจะไม่ล้า มันช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีปุ่มควบคุมทั้งควบคุมเสียงวิทยุอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ที่พวงมาลัยก็เพิ่มความสะดวก เข้าไปอีก เนาะ แล้วตัวนี้ก็คือปรับตัวปรับระดับอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ปรับเบาะ ตัวนี้แถมเป็นผ้ายางกระดุมให้ลูกค้าค่ะ อันนี้ก็คือภายในกว้าง นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังจะตัดสินใจ เอ๊ะ ยี่ห้อไหนดี เอ๊ะ เอาตัวไหนดี ตัวนี้ล่ะค่ะเหมาะมากๆ นี่ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะที่เกดพามาดูตัวเนี้ยจะเป็นตัว XLT Gear Auto ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 902,000 บาท แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ก็ลูกค้าเลือกได้ชอบสไตล์ไหน ถ้าลูกค้าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะใช้เกียร์ออโต้กันเยอะแล้วสำหรับการรถกระบะคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจองออนไลน์นะคะ มีบัญชีบริษัทค่ะ โอนจองออนไลน์เนี่ยปลอดภัย 100%เพราะเราให้โอนเข้าบัญชีฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีโดยตรงเลย รับรองค่ะว่าปลอดภัย 100%เห็นแบบนี้แล้วสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจว่าอยากจะได้รถกระบะไว้ใช้สักคันหนึ่งคุ้มค่าสวย ขับสบายฟอร์ดตอบโจทย์ได้ดีมากนะคะสำหรับท่านใดที่ สงสัย เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงนะคะ ติดต่อมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 095-949-3437 ทั้งโทรทั้งไลน์ในเบอร์เดียวกันค่ะ เมมเชอร์เด้งปุ้มลูกเกดเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าอยากจะฝากข้อความให้เซลล์โทรกลับติดต่อกลับใต้คอมเมนต์ก็ยินดีติชมกันได้ เน้นชมนะคะเซลล์น่ารัก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เซลล์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อๆไปเนาะว่าเกดจะพามาดูแนวทางแต่งรถประมาณไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ